สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาตำส้มตำกันนะคะ วันนี้สมพรนึกอยากกินส้มตำนะคะ ก็ไปเก็บมะละกอหลังบ้านมานะคะ ก็มาสับๆนะคะ ก็จะมีหอยดองอันนี้นะคะ วันนี้ปูเสื่อกลางบ้านเลยจ้า นี่เลยนะคะ มีหอยดองแล้วก็จะมีพริกมะนาว แครอทมะเขือเทศนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งแห้งด้วยนี่นะคะนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ นี่จ้าเครื่องมีแค่นี้นะคะ ครบแล้วเราก็ไปตำกันเลย ก็จะมีกระเทียมนะคะใส่ลงไป กับพริก สองสามเม็ดนะคะ สามเม็ดนะคะ นี่จะเป็นพริกขี้นกนะคะ เม็ดใหญ่ ตำให้ละเอียดเลยจ้า เมนูแซ่บๆนะคะ วันนี้อยากกินเผ็ดๆเปรี้ยวๆ มะละกอก็หลังบ้านสมพรนะคะ นี่จ้า ตำแรกแล้วนะคะ เราก็มาใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ก็จะมีหอยดองนะคะ ใส่ลงไปเลยสองช้อน หอยดองจ้า อร่อยๆนะคะ ไม่มีปูเค็มนะคะ ก็ใช้หอยดอง วันนี้ปูเสื่อนั่งกลางบ้านเลยนะคะ ตามกินเองนะคะ แซ่บๆจ้า นี่ก็กุ้งแห้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นกุ้งเนื้อนะคะ แช่น้ำล้างให้สะอาด คลุกเคล้าเลยจ้า แบบง่ายๆเลยนะคะ วันนี้มีอะไรก็ใส่ลงไป มีหอยดองกับกุ้งแห้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศกับแครอท ตำส้มตำหอยดองจ้า นี่นะคะ อืม เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะคะ ใส่มะละกอลงไปเลยจ้า มะละกอนี่ก็ใช้สับเอานะคะ ไม่ได้ใช้ที่ใส่นะคะ สับเองเลยจ้า ปกปกปก นี่นะคะ ก็จะมาใส่น้ำปลาร้าช้อนเดียวนะคะ สมพรก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ แต่ก็กินได้นะคะ ใส่ช้อนเดียวพอ หอยดองก็เค็มอยู่แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลจ้า ตำแบบง่ายๆเลยนะคะ นี่จ้า บีบมะนาวใส่ลงไป มะนาวนี้จะน้ำเยอะมากเลย ลูกใหญ่ด้วย ก็สี่ลูกยี่สิบบาท ต้นของสมพรไม่ออกลูกสักทีนะคะ นี่จ้า ครบแล้วนะคะ เราก็ ตำเลยค่ะ ดูสีสิคะน่ากินมากเลย หอยดองกับ กุ้งแห้งนะคะ อืม มะละกอที่เราสับอันนี้นะคะ จะเป็นชิ้นๆ เนื้อก็จะแข็งนิดนึง เราก็ตำๆนะคะ แช่เย็น มะละกอแช่เย็นก็ จะออกกรอบอร่อยด้วยนะคะ นี่สมพรก็ไม่ค่อยถนัดในการตำส้มตำ นะคะ โคกโคกคุกคุก นี่นะคะ สีสัน น่ากินมากเลย นี่จ้า แล้วก็มาตักใส่ชามกันเลย นี่ น่ากินมากเลยนะคะ ไปเลยจ้า ตักใส่ชามเลย นี่ เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำ หอยดอง กุ้งแห้ง นี่จ้า ก็ชวนเพื่อนมากินด้วยกันนะคะ เมนูแซ่บๆเผ็ดๆ นี่ค่ะ คลิปหน้านะคะ สมพรจะมีเมนูอะไรมาอีกก็ อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ นี่จ้า มากินด้วยกันเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สมพรจะทำเมนูอะไรดีนะ ต้องขอคิดดูก่อนนะคะ วันนี้ขอแซ่บก่อน พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ